ครับผมสวัสดีครับ ครับผมมื้อนี้เอาถ่านออกเนาะครับ ครับมื้อนี้ มาให้ความรู้ เกี่ยวกับ เศษถ่านที่เฮาร่อนนะครับเนาะ จังสถานีถ่านร่อนถ่านไว้ใส่ถุงไว้นะครับ ใส่กระสอบไว้ ยามเอาถ่าน ถ้าอีกแบบวิธีหนึ่งก็คือเอาถ่านใหญ่นี่ออกมาจากเตานะครับ จากเตานี่เนาะ ก็จะเอาเศษถ่านที่ห่อนไว้มาผสมให้นะครับ เพราะว่ามันก็ใช้ประโยชน์ได้ดีอยู่ครับ แต่สถานีถ่านจะมา บอกหน่อยนึงนะครับว่าเป็นความรู้ นะครับ อาจจะได้ทั้งผลดีและผลเสียนะครับ อย่างตัวนี้เนาะครับ ถ้าเฮาบ่คัดเลือกขี้ดินนะครับ มันเป็นดินที่เป็นหลุดออกจากเตานะครับ เป็นเศษดินพวกนี้นะครับ ออกมาจากพื้นเตาแล้วก็เพดานเตานะครับ มันร่วงมานะครับเนาะ มันจะมาปนอยู่ในเศษถ่านที่เฮาห่อนนะครับเนาะ จั่งเฮาเคลียร์นะครับ เนี่ยครับ เศษดินนะครับเนี่ย จั่งซี้เป็นดินนะครับ แต่มันมีความดำลักษณะใกล้เคียงกันกับถ่านเฮานะครับ ซึ่งเมื่อไปถึงอยู่พุ้นหลายๆ ก็จะเกิด การ อาจจะบ่ถูกใจลูกค้านะครับ ว่าเอาหยังมาให้ แต่จริงๆ ก็คือเฮาก็บ่ได้คัดกรองทั้งหมดนะครับเนาะ แต่ถ้าอยากให้ดีก็คือบ่ต้องเอาเศษนี้มาใช้ก็ได้นะครับ แต่ว่าสถานีถ่านว่ามันมีประโยชน์ เฮาก็แถมเพิ่นไป ใส่เพิ่นไปนะครับ ก็แต่ต้องคัดออกให้มันดีนะครับ เนี่ยจั่งซี้นะครับ ก้อนดินเด้อครับ บ่แม่นถ่านนะครับ ซึ่งมันอยู่ฝังโตกันไว้นะครับ แต่ก็พยายามคัดออกให้หมดล่ะครับ บ่ให้มีนะครับ หลายนะครับถ้าร่อนบ่ดีก็จะติดมานำนะครับ กับคัดเอาครับ พยายามคัดเอา ถ้าเป็นร้านปิ้งไก่ ร้านหยังที่เพิ่นเอาไปใช้ในการปิ้งย่างอะ มันใช้ประโยชน์ได้อยู่นะครับ ถ่านพวกนี้ น้อยๆ ที่ติดนำก้นไปก็บ่แม่นถ่านมุ่นนะครับ เป็นถ่านเศษที่ยังใช้ได้อยู่ดีๆ นะครับ แค่มันแตกออกจาก ถ่านก้อนใหญ่ซื่อๆ นะครับ ครับผม คลิปนี้ก็ว่าด้วยการ เลือกเศษ ดินเศษหินนะครับ จากเตาถ่านเฮานะครับ ที่ปะปนส่งมาให้ลูกค้านะครับเนาะ เลือกเอาครับ วิธีถ้ามันยุ่งยากหลายก็บ่ต้องเอาก็ได้นะครับ แต่ถ้าว่า ผู้ที่จะเอาไปหรือเฮ็ดแบบผมนี่ก็แนะนำเนาะครับเนาะว่า อย่าเอาไปเนาะครับเนาะ มันอาจจะบ่ เพิ่นอาจสิบ่พอใจก็ได้นะครับ แต่เลือกเอาเป็นแนวทางในการรับชมนะครับเนาะ ครับผมก็เป็นข้อมูลเทคนิคง่ายๆ นะครับเนาะ เอามาฝากนะครับ ครับผม มื้อนี้สถานีถ่าน พาชมแต่เพียงเท่านี้นะครับ กับทีมงานสถานีถ่าน สวัสดีครับ